ให้พี่บูมจับหนึ่งอัน พี่บูมจะได้ไม่เป็นผู้ประสบภัย
ให้ฉันจับนะฉันเป็นคนเลือกนะ อ่ะ อุ๊ย อันนี้เป็นคำถาม เป็นคำถาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หลิงอ่านพี่หลิงอ่านสั้นสั้นสั้น
เธอต้องมองออ่างให้ออกด้วยนะ กับวอแหวนอ่ะ
อุ้ย
ทำไมพี่หลิงชอบเขินน้องออมคะ อยากรู้
เราบอกแล้วว่าเขาชอบเขินฉัน
ทำไมคะ ทำไมถึงต้องเขินน้องออมคะ
ก็น้องออมเป็นอย่างเงี้ย
เป็นยังไง น้องออมเป็นยังไง อธิบายคำว่าเป็นอย่างนี้หน่อย
เนี่ยจบแล้วอธิบายแล้ว
นะคะ
ก็เขินอ่ะ
แค่แค่เขายิ้มให้เราก็เขินแล้ว
คือเขาเขาชอบปลูกเขาชอบปลูกมาหาเราไงโดยที่แบบเรายังไม่ทันตั้งตัว
ชอบแอทแทก
เออออมออมลองถามดีว่าพี่พี่หลิงวันนี้พี่หลิงผมสวยจังเลยนะคะ
วันนี้พี่หลิงผมสวยจังเลยนะคะ
วันนี้ผมยาวพอจะมัดใจเธอได้ไหมคะ
อันนี้ใครเขิน อันนี้ออมเขินหรือ
เอาจริงๆนี่ไงทำไมไม่ถามบ้างน้องออมทำไมเขินพี่อยากรู้
หนูหนูไม่ได้หนูไม่เขินพี่ซะหน่อย
เมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้กล้องจับทันไหมว่าเขินหรือเปล่า
อ่ะเขินหรือไม่เขิน ไปดูกันในทวิตเตอร์
เออ
ฉันไม่ยอมรับหรอกนะว่าฉันเขิน
เออ หญิงแกร่งแต่ใจอ่อนแอ <laughs> อ่ะต่อไปต่อไป